สิบสาม สิบสี่ สิบห้า <laughs> ทะลุกราฟเลยทุกคน
看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิทย์กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่จะไปสอนทำตัวฟาร์มตัวใหม่กันนั่นเองเรียกง่ายว่าตัวนี้นะครับน้องๆน่าจะมี damage มากที่สุดนะครับทุกคนที่เราเนี่ยสามารถหาได้ณเวลานี้กันแล้วนั่นเองมันจะเป็นตัวอะไรได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ไอ ดี เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า แปด กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate เก้าไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ไอ ดี เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ ดับเบิลยู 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 ดอท ขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ครับ
อย่างแรกเลยครับน้องๆให้เราเนี่ยทุกคนไปในส่วนเจ้าตัวด่านใหม่นั่นคือเจ้าตัว Valentine Event กันนั่นเองนะฮะว่าเจ้าตัวพัน Valentine Event นะครับน้องๆมันจะมีตู้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะซึ่งตู้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับน้องๆก็จะมี damage ที่เยอะมากยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะครับน้องๆโดยที่ภายในอีเวนต์นะครับน้องๆจะมีทั้งหมดสองตู้ด้วยกันจะมีตู้ธรรมดานะครับทุกคนที่ใช้เงินอยู่แค่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะฮะกับตู้ทองที่มีราคาอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ ล้านเหรียญกันนั่นเองนะฮะโดยที่เรานะครับน้องๆจะทำการสุ่มตู้ขวามือที่เป็นตู้ทองกันนั่นเองว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปสุ่มตู้ธรรมดาเนี่ยน้องๆเราต้องเสียเวลาในการ convert ให้เป็นตัวทองกันนั่นเองนะฮะซึ่งพี่นะครับน้องๆก็ทำการเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้มาแบบเบาๆนะครับน้องๆถือว่าเป็นอะไรที่กินเล่นมากๆเลยนะประมาณเจ็ดร้อยสิบสี่ทีกันนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับตัวใหม่ของเรานะเหตุผลที่เราต้องใช้เจ้าตัว Legendary นะครับน้องๆเพราะเจ้าตัว Legendary เนี่ยเราสามารถเอาไปทำในส่วนเจ้าตัว buff ได้กันนั่นเองอ่าถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงในตำนานเนี่ยเราไม่สามารถทำได้กันนั่นเองนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับทุกคนให้เราเนี่ยไปที่ด่านไม้กันนั่นเองนะฮะในอันนี้นะครับน้องๆในกรณีที่เราเนี่ยได้เป็นตัวทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยไปในส่วนเจ้าตัวตู้ machine ทำเป็นตัว rainbow กันนั่นเองนะฮะอุ้ยนี่นะทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนเจ้าตัววาเลนไทน์นะครับทุกคนซึ่งตัวเหล่านี้นะครับน้องจะเป็นสัตว์เลี้ยงในตำนานนะฮะที่พี่เนี่ยทำการเก็บสะสมไว้นะแต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องการเว้ยทุกคนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำมันไปใช่ไหมครับน้องๆเราเนี่ยไม่สามารถทำ buff มันได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเจ้าตัว Legendary เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเรามากๆเลยนะฮะดูที่ทุกคนว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะฮะสองแล้วนะทุกคนแล้วก็ทำการ convert ไปนะฮะยิ่งมี convert auto ในรูปแบบนี้นะครับน้องๆก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะดูจากตรงแล้วพี่คิดว่าน่าจะได้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวได้เลยนะเนี่ยทุกคนสี่แล้วว่ะทุกคนโอ้ยได้แค่ห้าตัวเองอะครับน้องๆโอ้โห อแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ได้สิ่งเจ้าตัว rainbow มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโดยเจ้าตัว rainbow นะทุกคนจะมี damage ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก Q กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะฮะ exit ออกไปมากกว่า สองจุดหนึ่งหก ล้านตัวกันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็เราเนี่ยไปในส่วนตัว Tech World นะทุกคนไปในส่วนเจ้าตัวด่าน Dark Tech กันนั่นเองนะฮะเพื่อที่เรานะครับน้องๆจะเอาเจ้าตัว rainbow เหล่านี้นะครับน้องๆไปทำนะทุกคนในส่วนเจ้าตัว Dark Matter กันนั่นเองอ่ากด make ไปเลยทุกคนแล้วก็ทำการเลือกไปนะฮะรอบนี้นะครับน้องๆเราจะทำการเลือกทั้งหมด หก ตัวเลยนั่นเองถ้าเกิดเราเลือกตัวเดียวนะทุกคนก็ใช้เวลาในการ convert เนี่ยห้าวันเลยถ้าเกิดสองตัวนะทุกคนก็สามวันถ้าเกิดสามตัวเนี่ยก็หนึ่งวันและเกิดสี่ตัวนะครับน้องก็สิบสองชั่วโมงนะฮะถ้าเกิดห้าตัวเนี่ยก็ห้าชั่วโมงกันนั่นเองแต่แบบว่าเรามีทั้งหมดหกตัวนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเราก็ทำการเลือกไปทั้งหมดหกตัวเลยนั่นเองนะฮะนี่โอ้ รู้สึกว่าเราเนี่ยทำการเต็มตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าตัวเหล่านี้เนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะฮะแล้วผมจะทำการถอดสัตว์เลี้ยงออกก่อนแล้วกันนะครับน้องๆนี่ดูดิทุกคนว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเลยทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเรามาทำการกดรับกันเลยดีกว่านะฮะอุ้ยผมกดเร็วเกินไปใช่ไหมนะทุกคน กดเร็วก็ไม่ได้นะโอ้โหเกมนี้รู้สึกว่าจะเหลี่ยมทุกดอกนะฮะแล้วบอกว่าเพื่อนกันนะฮะนี่ได้มาแปดตัวแบบจุกๆเลยนะครับน้องๆโดยที่รอบนี้นะครับทุกคนตัวที่เราได้มาเนี่ยจะมี damage มากถึง สี่จุดเจ็ดห้า Q เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าตัว Legendary นะทุกคน Dark Matter กันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องเราก็สามารถเอาพวกนี้นะทุกคนไปทำในส่วนเจ้าตัว buff ได้กันนั่นเองนะซึ่งอันนี้นะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถ้าเกิดเป็นตัวเก่าที่เป็นเจ้าตัว Doodle Monkey นะครับน้องๆไอ้พวกนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงในตำนานที่มี damage แค่ประมาณ สี่ Q เท่านั้นกันนั่นเองนะแต่ว่านี้เนี่ยเป็นตัว Legendary นะทุกคนที่เป็นตัว Dark Matter แล้วแล้วสามารถทำการทำเป็น buff ได้ด้วยนะฮะและมี damage เนี่ยมากกว่าเจ้าตัว Monkey อีกกันนั่นเองอ๋อเป็นไงทุกคนโอ้โหโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเลือกไว้ก่อนละกันนะครับน้องๆรอบนี้เราทำเป็นห้าชั่วโมงละกันทุกคนเพื่อเราเนี่ยจะทำคอนเทนต์ทำการแจกสัตว์เลี้ยงกันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นครับทุกคนถ้าเราเนี่ยไปในส่วนเจ้าตัว Fantasy World กันนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ไปในส่วนเจ้าตัวด่าน Enchant นะฮะเพื่อที่เรานะครับทุกคนจะเอาสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ทุกคนทำการ Enchant กันนั่นเองแต่ว่า Enchant buff ด้วยจะทำการเลือกทำนะครับน้องๆนั่นคือเจ้าตัว buff เหรียญตัวใหม่กันนั่นเองนะฮะและแน่นอนครับทุกคนว่าเหรียญตัวใหม่นั่นคือเจ้าตัว Cartoon Coin นะฮะไอ้เจ้าตัว Valentine Coin เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเจ้าตัว buff ได้กันนั่นเองนะที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวก buff ต่างๆนานานะครับทุกคนที่เราเนี่ยสามารถทำการเลือกได้นะแล้วคือแบบว่าตอนนี้ทุกคนเรามีเจ้าตัว สี่จุดห้า Q เนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะมีตัวเนี่ยทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะทุกคนโอ้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทะลุกราฟเลยทุกคนเราสามารถถือได้แค่สิบสี่ตัวเท่านั้นนะครับน้องๆแต่ว่าเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าตัวเลยนั่นเองนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองดู buff กันดูดีกว่านะครับน้องๆ Cartoon Coin นะฮะดูดิทุกคนว่าเจ้าตัว Cartoon Coin มีตัวไหนบ้าง Cartoon Coin นะครับน้องจะไม่มีตัวใหม่ๆเลยนั่นเองนะนี่มีตัววาเลนไทน์ทุกคนแต่ว่า Cartoon Coin น่ะก็เป็นแค่ buff ระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่เหลือเนี่ยเป็นตัวแค่สองร้อย สี่สิบ ทีนะฮะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดุมากๆเลยนั่นเองแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของเราครับน้องๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการเลือกไปก่อนแล้วครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่า damage เราเยอะมากขนาดนี้นะครับน้องและเกิดเราไปทำการตีกล่องเนี่ยมันจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะฮะโดยที่เรานะครับทุกคนจะไปเจ้าตัว Doodle World นะฮะทุกคนแล้วก็ไปในส่วนเจ้าตัว Doodle Cave ก็ได้ทุกคนหรือว่าเจ้าตัว Safari ก็ได้นะฮะพี่ว่าระดับนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนจะพอเหมาะมากเลยนะฮะเปิดในส่วนเจ้าตัว damage ด้วยครับน้องๆ triple coin แล้วก็เจ้าตัว damage coin กันนั่นเองนะฮะเอากองไหนดีนะน้องๆเอาเป็นกองตัวใหม่ดีกว่าทุกคนเออโอ้ยแต่นี่ส่งแค่หนึ่งตัวเองอ่ะทุกคนโอเคโอเคอ่าทำการซินออไปนะฮะทุกคนดูดิทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้เหรียญเท่าไหร่โอ้ยหกล้านเลยว่ะทุกคนโคตรโหดนี่เกิดได้ตัวคงตัวคูณมาพี่คิดว่าน่าจะเจ๋งแจ๋วมากกว่านี้นะฮะนี่ดีกว่าทุกคนคูณห้าครับน้องๆดูตรงแล้วพี่คิดว่าเราน่าจะได้คูณเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่านี้นะครับน้องๆไม่มีในส่วนตัว server boost กันนั่นเองว่าถ้าเกิดมี server boost เนี่ยพี่คิดว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆเลยนะฮะและเนี่ยคนคือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นตัวฟาร์มได้กันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจให้ผมไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
Why do I know that my time coming up? Out of my mind and my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.